เขาสลี เอาละ หนูอ๋อลืมมาหมาอยู่ในรถกันเนอะ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่บ้านสันสลีครับหลังจากที่ตะวานี่ผมได้มา พบปะพูดคุยนะกับอัน ปอนบนะฮะก็ กับอัน อาชาติ วันนี้เขานัดกันว่าอยากจะให้ ปอนบกับอาชาติป้าผมไป สำรวจดู ฟังแหมฟังหนึ่งของซาหลวงครับว่าอันนก ยางช่วงนี้มันมาพักมานอนกันจะได้ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงแล้วแล้วก็ตอนนี้ปอนบกับอัน เอาชาติก็เอาเรือมานะฮะเดี๋ยววันนี้เขาจะเดินทาง ด้วยการนั่งเรือข้ามฟากไปนะฮะ นี่ฮะกำลังเอาเรือลง ปอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่กำลังเอาเรือลงนะสองคนแป้กันนี่ สบายมากเนาะถ้ามันแป้จะได้ซัวกล้องไปช่วยนะ <laughs> นี่ครับ โอ้เขาได้เรือ สนับสนุนนี่ไปเอาที่ไหนมานะป่ะ
บ้านเนี่ยบ้านลูกนะ
อืม อ่า นี่คืออุปกรณ์ที่จะปาเขาไปฟังปุ่นนะป่ะเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้รบกวนป้อป้าผมไปพอนกจิมเนาะ
ครับครับครับ
อ่านี่ฮะ
เดี๋ยวพอต้องตีนกนอนเนาะ
ครับเนี่ยหลังจากแต่ว่าเขาได้ ข้อมูลเบื้องต้นว่าที่นี่มีนกหลากหลายชนิดมากนะและวันนี้ นกชนิดแรกก็คือนกยาง
ครับ
เขาจะไป พกพอมันก่อนว่ามัน ลงมาจะได้
ครับ
อ่าเดี๋ยวเขาจะได้วางแผนกันว่า
ได้วางแผนนะ
อ่าจะมีการ
มันจะได้หันทีเดียวเนาะ
อ่าจะมีการวางแผนว่าสำรวจว่าถ้าจะไปพอนกโดยที่บ่รบกวนมันจะมีจุดไหนที่สามารถจัดให้นักท่องเที่ยวได้มาแอบสุ่มดูนกได้แบบใกล้ๆชิดธรรมชาติได้พ่องเนาะ
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวเขา จะปาไปเดี๋ยวคอยติดตามในคลิปหน้าครับผม
ปาไป เดี๋ยวข้ามฝั่ง
เขาต้องเตรียมอย่างพองป่ะเอาต้องอย่างเนาะเอา
ต้องอย่างได้เตรียมไม่พอใช่ไหม
แม่ทอพาย เรือนี่สามารถนั่งได้ นักสุดกี่คนครับ
สี่คน
สี่คน อ๋อถ้านักท่องเที่ยวมาก็ได้สามคนพายคน
เออ
อ่า ห้าคนก็น่าจะได้อยู่ก้าป่ะ
กันนั่นนะ <laughs> ใจเขาใครกล้าเชียงอีกนะ
<laughs> เออกันนั่นแน่นะ
ต้อง
<laughs> คือว่า
ต้องแบบ แบบนี้ต้องคนแกร้อนของคนของแกน
อ่าแกร้อนห้อยคอนะ
มัดไว้ มัดไว้นะเขาชุบไปดีกว่ากลับมา
<laughs> ครับ ถ้าห้าคนนี่คือกันนั่นแน่นี่คือบัตรรับรองความปลอดภัยครับแต่ถ้าสี่คนนี่ปลอดภัยแน่นอน
สี่คนนี่โอเค
<laughs> โอเคครับผมอ่าตอนนี้ เอาชาติกับเตรียม พื้นที่เรียบร้อยแต่
เอาตัวนี้คือยองบนเลย เดี๋ยวนะยองตัวหัวนั่นไปยองตั้งหัวปิ้นตัวนี้ตัวใหญ่นะ
นี่เดี๋ยวเขาจะลง
จะเปลี่ยนก็ได้ละเปลี่ยนตัวนี้ใช้นี่
อืมนี่
ขาด เอาตัวตัวนี้ใช้ตัวนี้ ตัวนั้นใช้นะเออนี่มันขาดที่มันตัวเลย
นี่
ทำไม
เขากำลังเรียกกัน
ฮะ
อืม
เจ้าของมันขี้ของมันขี้ขยะที่หมอใช้ครับ
อันเดียวเขาอันเตรียมเรือเตรียมอุปกรณ์สักกำก่อนนะพ่อเนาะ
ครับครับ
แล้วเดี๋ยวเขาพ่อไม่ได้เขาก็
ครับก็ออก
เดินทางไปแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศจากการพายเรือไปพึ่งไปปุ่นเลยนะฮะเขาจะได้ ม่วนไปด้วยกันเนาะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันครับผมคลิปหน้า
พอ